สำหรับทริปนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวหลงป่านะครับทริปเก็บเห็ดเผาะนะครับ กับน้องมีตังนะครับ ดูจากสภาพรถครับไม่หลงป่าแน่นอนครับ ไปลุยกันนะครับ
ไหนให้พ่อดูดิให้พ่อดูดิได้เท่าไหร่แล้ว โอ้โหต้นไม้ต้นเดียวได้เยอะมากเลยครับ ไหนไหนให้พ่อดูยังไหนให้พ่อดูยัง ให้พ่อไปใกล้ครับ โอ้โห
ที่เดียวนะครับเอาสัก10ที่แล้วก็กลับแล้วเนาะ พอเอาใส่แล้วครับใส่ สวัสดีครับผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเก็บเห็ดถอบนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้เยอะไหมครับนี่อุปกรณ์ของเราไหนอุปกรณ์มีตังอยู่ไหน ไหน โชว์ดิ
ว้าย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 
มีตังได้ช้อนแกงมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปหากันเลยครับ ตรงนี้เยอะมากนะครับ
เอาไปกินเหมือนชาม
พิกัดเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ เนี่ยตรงนี้เยอะมากครับ แต่เป็นรอยเก่าเขานะครับ หลบดิ
เอาไปด้วย
นี่ มีตังโผล่เลยนี่มาดูนี่ โอ้นี่โผล่เลย โผล่เลย เห็ดตัวเล็ก เดี๋ยวดูนะ มันโผล่เลยเนี่ยเอาเก็บเอา 3-4 ลูกเนี่ย นี่ด้วย มีกันถุงนะครับ นี่ เนี่ยเห็ดตัวเล็ก ไหนหนูมาดูได้กี่ลูก นี่ลูกเล็กอ่ะ ลูกเล็กก็มีครับ เล็กๆนะ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ไหน
ไม่ใช่หรอก
ดูดิได้กี่ลูก
ที่หมา
ไหนของหนูได้ด้วย เอาใส่ถุงให้พ่อครับ
ใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวเราไปหาตรงอื่นกัน ไปยังไงก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ
น้ำวัด มือจังเลย แม่ แม่ พี่จะขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้แม่
เนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้
นี่ครับ ผมเป็นคุณผมคุณ ดู ดี
ขยับออกครับแม่กำลังจะ
ทำคลิปเหรอ
ออกเล แม่กำลังหาอยู่
ไม่มีหรอก นี่ไงเจอเพชรแล้ว
นั่นไงใช่
นี่ไงเจอแล้วตัวเองของ
เห็ด
แล้ว
เจอเอง
ไหน
กี่ลูกครับอ่ะจับนี่ได้ครับอ่ะเทียบให้แม่ด้วยอ่ะ
ยกดูสิ
เอาดินออกนะครับ
ไหนไหนยกดูสิ กี่ลูก
แม่ดูดิ
เห็ดตัวเล็กอ่ะ
นี่ไงครับ ขยับออกครับอยากได้เจออีก ยกดินออกให้แม่ครับ เนี่ยไม่ตังครับ
ได้กี่ลูกเมื่อกี้
ได้กี่ลูกแล้วครับให้พ่อดูดิครับ
ใกล้ๆสิ ไหนทำไมเหลือลูกเดียว
นี่ไง
นาน
แล้วก็ยังไง
นี่ไงเอาออกขึ้นมาให้หมดครับเนี่ยเอามาใส่ถุงครับ โอ้โหให้พ่อดูดิ
เอามาใส่ครับ
ว้าวนี่ครับ ได้
เนี่ยลูกนี้
โอ้
ขยับออกครับ ใช่ขยับออกครับที่เดียวไม่ได้
หาไม่มีหรอก
ชอบเที่ยว
เก่งอ่ะ
ได้ไหมครับได้เยอะไหม
มาเล่น
<laughs> ครับ นะครับสภาพบรรยากาศด้านบนนะครับ ไม่ต้องกลัวหลงป่านะครับ
แม่ไปด้วย ด้วยทีแม่
มีตังเจอแล้วเหรอไหน อ๋อช้อน เจอแล้วเหรอ
ตัวเร็ว
เปิดดูสิ
ไหน ไหนเอายังไง ชึบว้าว ไหนลูกใหญ่ไหมเอาให้พ่อดู
ไหนใหญ่ไหม
ไหนครับ
โอ้ลูกใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเอาช้อนเก็บช้อนครับมาใส่ให้
นี่ไงอีกลูกนึง
มีไหม มันมีตัวเล็กด้วย มีอีกเหรอครับ
เนี่ยอยู่นี่ อยู่นี่
มีอีกหรือเปล่านั่นไงมีอีก
ไหนมาดูสิ
นั่นไงนู่นน่ะ โอ้โหมีตังได้เยอะจัง นี่น่าล่ะเขาขุดอยู่ไหนให้พ่อดูดิ
ไงไม่ต่างไม่
ให้พ่อดูดิครับ ว้าว
ไม่มองไม่เห็น
นี่ไงลูกนึงเนี่ย
นี่ไงครับลูกน้องนี่ไงครับลูกน้อง ไหนให้พ่อดูดิให้พ่อดูดิได้เท่าไหร่แล้ว โอ้โหต้นไม้ต้นเดียวได้เยอะมากเลยครับ ไหนไหนให้พ่อดูยังไหนให้พ่อดูยัง ไม่พ่อไปใกล้ครับ โอ้โห
ที่เดียวนะครับเอาสัก10ที่แล้วก็กลับแล้วเนาะ พอเอาใส่แล้วครับใส่
ว่าอันนี้ก็เด็กกูดี มีตัวอีกแล้วเหรอ
นี่ไงหนูจับเลย จับอ่ะ เนี่ย
ไหนไปแกะดินดูดิไม่เห็นเลยครับ
แม่ทำลูก
เนี่ยลูกนี่
ไหนให้พ่อดูดิ
แม่ทำลูก
โอ้ย
บังได้แค่เสือ นี่นะครับนี่ขาวๆนะครับ
หนูไปหาด้านบนกับพ่อเลยครับ
เป็นลูกเล็กนะครับ แบบนี้เยอะมากเลยนะครับ
ด้วย
ไม่มีครับมันมีแค่ตัวเล็กเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
ด้วย ด้วย
นี่ก็พังไปแล้วนะครับหนึ่งอันนะครับที่เขี่ยนะครับ ต้องไปใช้ช้อนนะ มีตังช้อนแกง มานี่แล้วไปหาแม่ มา ข้างทางไม่มีคนหานะเราจะหาข้างทาง เราจะอยู่บนยอดเขานะครับ
ไหนครับ
เนี่ยสูงมากนะครับ
เอานึกว่าได้ แต่ตัวเล็ก คนเก็บ เห็ดเยอะนะคะแต่คนเก็บเยอะกว่า ไม่ต้องกลัวหลงป่าค่ะ
มีตัง
มีตังคะ
โนหาเลย
มีตังคะป้าลูก ได้ยัง
ลูกเล็กนะครับ เห็ดอะไรนะ อันนี้เห็ดอะไรเห็ดเบบีเหรอ
มีตังอยู่ไหน
เห็ดไข่
เห็ดเบบีเหรอ
มีตัง
เห็ดไข่
เห็ดเบบี
เครื่องบินอยู่ไหน เนี่ยมีแต่ตัวเล็กอะค่ะ
เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดขมเนี่ย ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา นี่ไงลูกเนี่ย
ผม ผม
ไม่เอาไม่เอา เนี่ยถ้าเห็ดขมอะ
ไม่เห็นอีกแล้ว
มีแต่ไข่
จะเห็น
เดี๋ยวดูดิ
หืม ฮะไหน
ครับสำหรับ EP นี้นะครับนี่ หาเห็ดถอบนะครับ EP นี้ไม่ต้องกลัวหลงป่านะครับคนเยอะเนาะ นี่ผลงานที่ได้ครับมาดูในใกล้เลย
ครับครับ มาดูครับ
นี่
ครับ
ก็ได้แกงนะครับ ดูใกล้ๆสิ นี่ พิกัด บ้านทานะครับอ่างเก็บน้ำนะอ่างเก็บน้ำบ้านทานะครับ อ่างแม่สารนะครับ
โอเคครับ
นะ สำหรับ EP นี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ มีตัง สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมองกล้อง สวัสดีครับ
<laughs>